น้องนนท์กินหรือยังครับ อันนี้แปลว่าอะไรยังเอาหาวตกลงหนูหิวหรือง่วง ง่วงกับหิวอะไรมาก่อนกันครับ
พี่แนนถามว่าน้องนนท์กินหรือยัง
น้องนนท์กินหรือยังครับ แล้วน้องนนท์อยากกินอะไร ไข่ดาวเค็มหรือ
พิมวรันชอช้างกรันใช่ไหม
น้องนนท์ครับ อยากกินไข่ ถ้าอยากน้องนนท์อยากกินน้องนนท์ต้องยิ้มหวานๆนะพี่แนนก่อน ไหน ไม่อยากอย่างนี้ ยิ้มหวาน ไม่จุ๊บ ยิ้ม ยิงฟันยิงฟัน จุบปากก่อนจุบปาก จุบปากก่อน
ถามไปดิ
ตกลง อยากกินอะไรแล้วหรือยัง น้องนนท์กินข้าวแล้วหรือยังครับ น้องนนท์กินข้าวแล้วหรือยังครับ หาวง่วงเหรอ น้องนนท์ง่วงเหรอครับ น้องนนท์ง่วงไหมครับ
พี่แนนถาม
ง่วงไหมน้องนนท์ง่วงไหม อ่ะงั้นพี่แนนไม่ พี่ไม่กวนแล้วตกลงน้องนนท์กินหรือเปล่า น้องนนท์จะกินหรือเปล่า กินอะไรหรือยัง น้องนนท์กินอะไรแล้วหรือยังครับ น้องนนท์กินอะไรแล้วหรือยังครับ